เฮ้ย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 เกือบเกือบเกือบโอ้โหลืมอีกแล้วเกือบ เช็ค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 ป้าบ อ้าวเล่นไปอืม เจอครับเช็คให้เพื่อนหรือเปล่าครับจังหวะนี้แอบครับ แอบครับ เล่นเป็นกระต่ายครับคาราบายนั่นเอง ขวานแดง เล่น add-on แดงเราหักหนึ่ง perk นะครับเนียนอยู่ครับเนียนอยู่ ผมไม่ชินกับการปิด perk ภาคแม่งชอบจะลืมทุกคนถ้าลืมแล้วพลาดอะไรไปต้องขออภัยไว้ก่อนเลยนะครับผมไม่ชินผมไม่ชิน แล้วเห็นอีกาบินครับเมื่อกี้เขาน่าจะเห็นอีกาบินนะ ตรงท่อนสูงเมื่อกี้เห็นอีเนี่ยเมื่อกี้เห็นอีกาบินครับเขาน่าจะรู้แล้วว่าแถวนั้นน่าจะมีเซอร์แต่ไม่รู้ว่าเดินไปไหน แล้วยังไม่เจอใครเลยครับโอ้โห หาขอบแบบครับอืม เอาแล้วครับ อเมรอน เก้า เอ็กซ์ แล้วเจอครับเห็นครับเห็นแล้วครับเห็นแล้ว อุ้ยไม่โดนครับอือเอาเลยเฮ้ย แล้วเจอใครครับเอ้าแล้วเจอครับ อ้าวบันเทิงละงานนี้บันเทิงละงานนี้โอ้โห พอเจอปุ๊บก็ล้มปั๊บเลยครับ เฮ้ย อาเซนครับไปก่อนแล้วเบดเมนต์นะโอ้โหกับกระต่ายขวานแดง เป็นเรื่องแล้ว เฮ้ย โอ้โห แล้วเครื่องยังไม่หายล็อกครับ แต่ปั่นอยู่สองคนครับยังปั่นอยู่ครับน่าจะเครื่องไกลครับ อืม เสร็จไปแล้วหนึ่งเครื่องครับเขาน่าจะปล่อยครับ น่าจะโซนเครื่องครับเจ้าคนนี้ตายหรือเปล่าครับ อเมรอน เก้า เอ็กซ์ ครับ กำลังจะได้อีกหนึ่งเครื่อง ตึงเลยครับ เมื่อกี้เกมเมื่อกี้มาเกมนี้ตึงตึงเปี้ยเลยครับโอ้โห ปลาไม่โดนครับน่าจะเอาตายครับแต้มคนนี้น่าจะไม่เกินพันอ่ะพันหนึ่งอ่ะพันกว่าๆอ่ะถ้าตายพันกว่าๆครับ โอ้โห เอาแล้วปล่อยมือ อือกำลังเครื่องที่สองกำลังจะเสร็จแล้วครับ เอาแล้วครับเอา อุ้ย น่าจะเอาตายเลยครับกดแต้มคนแรกก่อนครับ กดแต้มคนแรกก่อนครับ โอ้โห อาแซนน่าจะตายก่อนแล้วครับ วู้ ปั่นสู้แล้วครับงานนี้ เอา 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 เอาแล้วเห็นอีกคนนึงน่าจะเดินต่อเลยครับเดินหน้าต่อแล้วครับจังหวะนี้ โอ้โหเกือบครับเหลืออันหนึ่งครับขวาเหลืออันหนึ่งขวาเหลืออันหนึ่งยังไงครับ ยังไงครับโอ้แล้วไม้ไม่มีโอ้โห เอาแล้วเสร็จไปแล้วอีกหนึ่งเครื่องครับเอาแล้วครับโอ้ โอ้โห บันเทิง บันเทิงแล้วครับ โอ้โห น่าจะเอาแขวนใกล้ๆแล้วครับจังหวะนี้ Add-on ผมไม่ได้ปิดครับผมไม่ได้ปิดนะ สามนาทีผมปิดให้แค่ perk ก็น่าจะโอเคแล้ว add-on นี่เจอขวานแดงไปนี่ก็น่าจะรู้แล้วครับ เอาแล้วเห็นครับ เจอขวานแดงปาไปคนหนึ่งก็น่าจะรู้สามนาทีผมว่าน่าจะมีคนล้มก่อนนั่นแหละ อ้าวอ้าวอ้าว ยังไงครับหลอกโอ้โหโดนหนึ่งพันครับ แล้วโอ้โห เกือบครับโอ้โห ยังไงครับจังหวะนี้ ยังครับยังครับยังได้อยู่ครับเอาแล้วครับ เอาแล้วครับ อีกคนหนึ่งไปไหนครับ เจ๊ฉีกออกมาแล้วครับแล้วเฟิงหมิงเหมือนจะเอา เอามาช่วยได้ครับมาช่วยได้ครับโอ้โหเผลอนิดเดียวครับช่วยแล้วเอาแล้วครับ ตั้งเริ่มเริ่มต้นใหม่ครับตั้งใหม่ครับตั้งใหม่ครับ อ้าวโห ยังไงครับเนี่ย โอ้โห อือเอาเขาเก็บขวานอยู่ทางขวาครับเขาเก็บขวานอยู่ทางขวา แล้วอืมเรียบร้อยครับเอาแล้วครับ จะกลับไปไหมครับกลับครับ กลับครับโอ้โห ถ้าอยากให้ปิดเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมปิดให้ครับวันนี้ไม่ทันแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับถ้าอยากให้ปิดเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะจัดการให้นะครับเรื่องปิดเปิดปิด add-on นะ แล้วอุ้มครับโอ้โห กำลังขึ้นอีกหนึ่งเครื่องอีกคนนึงนอนครับเอาแล้วครับ ปั่นสู้ครับปั่นสู้ครับ และขอบคุณ gift sub หนึ่ง gift sub ครับขอบคุณครับ อีกคนนึงปั่นสู้ครับเอาแล้วครับ ยังไงครับ ติดเครื่องไม่ได้ติดเครื่องเราก็รู้อีกครับแต่น่าจะปั่นให้เครื่องลดเหลือน้อยที่สุดแล้วครับ โอ้โหติดเครื่องไม่ได้ครับรูนยังไม่พัง โอ้โห ติดครับโอ้โหเอาแล้วครับ แล้วมาครับโอ้โหเจ๊ต้องเล่นครับ ต้องจูครับแล้วไม้ตรงนี้โดนพังไม่มีไม้ครับรอบ safe zone นี้ก็ไม่มีครับโอ้โห เอาแล้วครับ เออ แล้วขวาเหมือนขวานจะหมดครับเอาแล้วครับเหมือนขวานจะหมดแล้วเจ๊กวิ่งโอ้โห เอาไปแล้วหนึ่งทีครับหนึ่งทีครับหนึ่งทีครับ โอ้โหฉีกไม่ทันนี่ครับ โอ้โห ปาดักหน้าครับจะไปฮิวเพื่อนขึ้นมาทันไหมครับ แล้วเจอท่อด้วยครับวัวชาย เอา <coughs> โอ้โห น่าจะเจออีกคนนึงไหมไม่เจอครับ แผนตรงนี้แน่นอนครับอีกคนหนึ่งน่าจะแห้งครับ เรียบร้อยครับแห้งแล้วครับ โอ้โหเหลือเครื่องเดียวครับ โอ้โหแต้มพันห้าครับกดสนิทเลยครับ อือหือ มาเช็คเบิร์กแป๊บหนึ่งครับปืบปืบปืบโอเค ลิ้นจี่เก้าเอ็กครับโอ้โห จัดหนักเหมือนกันครับจัดเห็นแล้วเห็นครับเห็นครับเห็นแล้วครับเห็นครับเห็นนะครับไม่ไม่เห็นเห็นครับ ขอบคุณหนึ่งร้อยบิตครับ
เอฟ ซี เมษาคาบแบบ
เอฟ ซีเมษาครับโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณหนึ่งร้อยบิตสวยครับจังหวะนี้ เค เอส ครับ ชาแพรอู้เจอโทเทมไฟครับ เมษานะครับผม แล้วอุ้ยแล้วแล้วได้หนึ่งทีครับ โดนหนึ่งทีครับเอาแล้วครับ โดด save ตัวเองครับ โอ้โหไปยืนรอช็อตนี้ไปยืนรอจะแย่เอาครับจะแย่เอาจะแย่เอาโอ้โหโยกได้ครับเอาล่ะครับ ยังไงยังไงยังไง ยังไงข้ามหน้าต่างไปก่อนครับ ที่เหลือปั่นครับที่เหลือปั่นจังหวะนี้ยิงครับยังได้ไหมได้ไหมครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย หืมยังได้อยู่ครับ save ตัวเองได้ดีครับ เมษา แล้วเหมือนจะทิ้งครับทิ้งเลยครับ ทิ้งเลยครับโอ้โหเครื่องชาแพรก็จะเสร็จแล้วเครื่องนี้โอ้โห อืมทิ้งมาเอาคนปั่นแล้วครับ ไม่มีครับโอ้เห็นสองครับไปแล้วครับเห็นสองครับกำลังจะโดนหนึ่งคนครับ หนึ่งทีหนึ่งทีไม่หนึ่งคนครับต้องมี safe zone วิ่งฉีกออกไปก่อนนะเพราะเครื่องนี้จะเสร็จต้องให้เพื่อนปั่นหรือเปล่าครับ เอ้ย แล้วเหมือนจะ โอ้โหยิงไม่โดนครับยังได้อยู่ครับลิ้นจี่ แล้วเหมือนจะกลับมาที่เครื่องครับเหมือนจะกลับมาที่เครื่อง เสร็จไปแล้วหนึ่งเครื่องครับเหลือสี่เครื่องเอาแล้วครับ เกมตึงตึง ตึงโป๊ะตึงเปี้ย ขอบคุณห้าร้อยบิตนะครับขอบคุณครับ เมื่อกี้อ่านเป็นหนึ่งร้อยบิตไหมต้องขออภัยนะครับ ผมหลายอย่างอะแล้วเจอแล้วเจอแล้วเห็นสามครับเอาแล้วครับเห็นสามแล้วครับแล้วไม่โดนครับยังได้อยู่ครับเอาแล้ว ยังได้อยู่ครับไม่โดนครับอ้าวมาโดนเอาแล้ว เอาแล้วเล่นเองขำเองมาโดน เอาละเฮ้ย เหมือนจะวิ่งคอ save เพื่อนครับต้องไม่โดนฟรีก่อนรับไว้โดนฟรีอย่างนี้มันไม่ดีหรือเปล่าครับ คือวิ่งเราวิ่งฉีก เดี๋ยวหาผมรู้มากอีก แล้วยืนลายนี้ยังไงครับ มองเหลี่ยมครับเอ้าแล้ววิ่งฉีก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 จะโดนไหมจะโดนเอ้าแล้วเขาหลงครับเขาหลงเขาหลง แล้วกำลังจะได้อีกหนึ่งเครื่องครับ โอ้โห เอาแล้วครับ น่าจะมาเครื่องนี้หรือเปล่าครับ เสร็จแล้วด้วยครับหนึ่งเครื่องแล้วหันเลยครับ จะไปไหมครับไม่ไปครับโอ้โหยังไม่โดนแขวนได้ไปสองเครื่องแล้วครับ โอ้ เอาละเฮ้ย เราเริ่มปัดแล้วเจอโอ้โหอยู่กับรอบ safe zone มีรูให้ยิงครับตรงนี้มีรูให้ยิงครับยิงโดนด้วยครับโอ้โห โดนไปหนึ่งทีแล้วครับชาแพลว ยังไงครับยังไงครับโอ้โหยังยังเล่นไม้แผ่นนี้กระทืบไปหรือยังครับ ไม้แผ่นนี้กระทืบไปยัง เขาอยู่ซ้ายครับเขาอยู่ซ้ายเขาอยู่ซ้ายโอ้โห ยิงไม่โดน เอาดิ ไม้ยังไม่กระทืบครับโอ้ไม่น่าฉีกครับไม้ยังไม่กระทืบไม้ยังไม่กระทืบยังไม่โดนยังได้อยู่ยังได้อยู่ครับชาแพลยังได้อยู่ฉีกไปเรื่อยครับฉีกไปเรื่อย โอ้โห safe zone สองอันติดแต่มีรูให้ยิงอยู่ครับเอาแล้วครับจับจังหวะกันดีๆครับ เชิงโอ้โห นิดเดียวครับ ชะงักไปนิดเดียวเรียบร้อยเลยครับโอ้โห แต่ regroup แล้วครับ regroup กันแล้วครับ regroup กันแล้วครับ ลิ้นจี่ เก้า เอ็กซ์ อยู่ใกล้ๆครับ ลิ้นจี่ เก้า เอ็กซ์ อยู่ใกล้ๆครับน่าจะน่าจะช่วยได้ครับตอนนี้มาแล้วครับลิ้นจี่ เก้า เอ็กซ์ มาแล้ว มาแล้วครับแล้วกลับไหมครับกลับเลยครับหันกลับเลยครับ เอาแล้วครับ จะเห็นครับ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  เห็นครับ โอ้โห มี sprint burst เขาก็น่าจะรู้ครับ มาช็อตนี้ผมพูดได้อยู่แล้วครับ ยืนลายนี้จะเสียเปรียบไหมครับ เอาไม่เอาครับเลือกจะไม่เอาแล้วกลายมาเป็นเจอเมษาแทนโดนไปดึงแล้ววิ่งติดเอาแล้วครับ เอาไม่เอาครับหาน่าจะหาตัวชาแพลวกำลังจะเสร็จอีกหนึ่งเครื่องแล้วครับ ลิ้นจี่ปั่นคนเดียวครับ โอ้โห เอาแล้วเฮ้ย แล้วเหมือนจะมา regroup ครับจังหวะนี้ มา regroup แล้วเขามาครับเขามาครับต้องเนียนไว้หรือเปล่าครับเมษาต้องเนียนอย่าให้เขาเจอชาแพรเมษาอะไรล่ะโอ้โหเอก อืม โอ้โหและเรียบร้อยครับลิ้นจี่ เสร็จไปอีกหนึ่งเครื่องเหลือเครื่องสุดท้ายโอ้โห แล้วมาลุมปั่นสามคนครับโอ้โหทำอะไรรวมกันนี่เป็นอะไรที่พิเศษสุดครับ แต้มจะแบบโอ้โหแล้วเขาไม่ไปครับน่าจะออกสามครับอย่างนี้ อย่างนี้น่าจะออกสามแน่นอนครับเสร็จแน่นอนเดินไปไม่ทันครับเครื่องนั้น ยังไงก็เสร็จครับแต่อาจจะมีคนล้มคนนึงหรือว่าไงแต่ก็แต่แต่แต่เสร็จแน่ๆครับ เสร็จแน่ๆ โอ้โห ไม่โดนแต่เขาไม่เอาให้เสร็จครับน่าจะไปช่วยกันก่อนหรือเปล่าครับ ช่วยแล้วด้วยครับ แล้วเห็นเป็นรอยเท้าและยิงไม่โดนครับชาแพลวจังหวะนี้ ชาแพลวเขาเพิ่งโดนแขวนไม่ได้เฟสเดียวเองครับโอ้โห ฉีกไปเรื่อยครับฉีกไปเรื่อยครับมองหลังหน่อยครับมองหลังหน่อยครับยังโดนไหมไม่โดนยิงไม่โดนอีกแล้วครับโอ้โห โอ้ ยิงไม่โดนอีกแล้วครับโอ้เสร็จแล้วครับเครื่อง โอ้โห ยิงโดนแล้วครับจอดนี้ ยังได้อยู่ครับไม้มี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  Save ครับ save ยังไงก็ต้อง save ครับยังไงก็ต้อง save ครับ ยังไงก็ต้อง save ครับจอดแบบนี้ แล้วโดดโอ้โห เอาละครับ เราต้องมาดูความแฟมของ ไม่น่าจะแฟมแล้วครับ รอดสามชนะชัวร์ครับ ออกครับ เก็บแต้มครับเก็บแต้ม เก็บแต้มออกไปแล้วหนึ่งครับลิ้นจี่
เมษาเหงาอยากโดนไล่ครับ
ขอบคุณห้าร้อยบิตนะครับเมษาเหงาอยากโดนไล่ขอบคุณครับ Thanks for donation ครับผม เมษาเหงาอยากโดนไล่อิ่มอิ่มกันไปครับแต้ม น่าจะวินครับยิงฟ้าแล้วครับ โอ้โห ไม่น่าจะมีปัญหาครับ รอดสามครับกับ killer เก็บสี่